Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถไฟรุ่นใหม่แห่งปี 2026 ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในวงการคมนาคมและโลจิสติกส์ของประเทศไทย นั่นก็คือ 2026 Laem Chabang Port Express รถไฟที่ถูกพัฒนาเพื่อเชื่อมต่อเมืองอุตสาหกรรม ท่าเรือระดับโลกและการเดินทางของผู้โดยสารในระดับพรีเมียม ขบวนนี้ไม่ใช่แค่รถไฟธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย ความเร็วและความแข็งแกร่งของโครงสร้างพื้นฐานไทย วันนี้เราจะพาไปดูแบบละเอียดทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะการวิ่งและราคาตั๋วว่ารถไฟขบวนนี้มีอะไรพิเศษจนหลายคนยกให้เป็นหนึ่งในรถไฟเรือธงของปี 2026 เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ภายนอกของ Laem Chabang Port Express 2026 ความรู้สึกแรกที่เห็นคือความดุดัน แข็งแรงและล้ำสมัยตัวรถไฟถูกออกแบบด้วยแรงบันดาลใจจากท่าเรือน้ำลึกและเรือคอนเทนเนอร์ระดับโลก โทนสีหลักของขบวนคือ Steel Grey ผสม Navy Blue และเส้นตัดสีส้มแบบ Port Line Orange ซึ่งสื่อถึงพลังงานการขนส่งและอุตสาหกรรมได้อย่างชัดเจนเส้นสายของตัวรถมีความคมชัดและเน้นความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงทำให้รถไฟดูเร็วแม้ในขณะที่จอดนิ่งอยู่ที่สถานี ด้านหน้ารถไฟมาในดีไซน์ Industrial Shark Nose ที่ให้ภาพลักษณ์แข็งแรงและทรงพลัง พร้อมไฟหน้า LED Matrix แบบ High Penetration ที่ออกแบบมาให้มองเห็นชัดเจนแม้ในสภาพอากาศฝนตกหนักหรือหมอกหนา ซึ่งเหมาะมากกับเส้นทางใกล้ทะเลและพื้นที่อุตสาหกรรม กระจกหน้าขนาดใหญ่แบบ Panoramic Shield ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้พนักงานขับรถไฟ และเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางความเร็วสูง ด้านข้างของขบวนใช้หน้าต่างแบบ Long Vision Panorama ที่มีการเคลือบสารกันความร้อนแอร์และกันแสงสะท้อนทำให้ผู้โดยสารมองเห็นวิวท่าเรือ โรงงานและชายฝั่งทะเลได้อย่างชัดเจนโดยไม่ร้อนหรือแสบตา โครงสร้างตัวถังผลิตจากโลหะผสมเกรดอุตสาหกรรม marine grade alloy ที่ทนต่อความชื้นและไอเกลือจากทะเลได้เป็นอย่างดี ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดการสึกกร่อนในระยะยาว ไฟท้ายเป็นแบบ Continuous Pod Light ที่พาดยาวตลอดความกว้างของขบวน ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มการมองเห็นจากระยะไกลในเวลากลางคืนหรือขณะฝนตก ทำให้ภาพรวมภายนอกของ Laem Chabang Port Express ดูเหมือนรถไฟระดับสากลที่ออกแบบมาเพื่อเส้นทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะ เมื่อก้าวเข้ามาภายในรถไฟบรรยากาศเปลี่ยนจากความดุดันภายนอกเป็นความทันสมัย สะอาดและเป็นระบบภายในห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยแนวคิด Smart Industrial Comfort ใช้โทนสีเทาอ่อนน้ำเงินและขาวตัดกับไฟ Ambient Light สีฟ้าอ่อนให้ความรู้สึกเทคโนโลยีสูงแต่ไม่แข็งกระด้าง วัสดุภายในเป็นแบบ Soft Industrial Touch ที่ทั้งทนทานและให้สัมผัสที่ดี เหมาะกับการใช้งานหนักในเส้นทางหลักของประเทศ เบาะที่นั่งของ Laem Chabang Port Express ปี 2026 ถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับทั้งผู้โดยสารทั่วไป นักธุรกิจและพนักงานอุตสาหกรรมชั้น Standard เป็นเบาะกว้างพิเศษรองรับหลังและเอวได้ดีระบายอากาศเยี่ยมเหมาะกับการเดินทางระยะกลางถึงไกล ทุกที่นั่งมีปลั๊กไฟช่องชาร์จ USB และ Type C ให้ใช้งานอุปกรณ์ได้ตลอดทาง ชั้น Business Comfort เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เบาะจะเป็นแบบหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม ปรับเอนได้ลึกมีที่พักแขนขนาดใหญ่โต๊ะทำงานแบบพับได้และฉากกั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัว เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการนั่งทำงานหรือประชุมออนไลน์ระหว่างเดินทาง ส่วนชั้น Executive Class ถือว่าเป็นระดับสูงสุดเบาะแบบ Recliner ปรับเอนได้เกือบเอนราบมีระบบนวดระบบปรับอุณหภูมิเบาะและหน้าจอส่วนตัวขนาดใหญ่ทำให้การเดินทางไปท่าเรือหรือเมืองอุตสาหกรรมกลายเป็นช่วงเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง ภายในขบวนยังมีโซน Business Lounge และ Cargo View Lounge ซึ่งเป็นจุดเด่นของรถไฟรุ่นนี้ ผู้โดยสารสามารถนั่งพักผ่อนจิบกาแฟหรือชมวิวท่าเรือและตู้คอนเทนเนอร์ผ่านกระจกขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ โซนนี้ให้บริการเครื่องดื่มกาแฟและอาหารจานด่วนคุณภาพสูงเหมาะกับทั้งนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสบรรยากาศท่าเรือระดับโลก ห้องน้ำภายในถูกออกแบบให้มีความทนทานสูง ใช้วัสดุกันสนิมกันความชื้นและทำความสะอาดง่ายพร้อมระบบ auto clean และระบบฆ่าเชื้ออัตโนมัติหลังการใช้งานทุกครั้งทำให้สะอาดและปลอดภัยตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Laem Chabang Port Express 2026 ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าพลังสูงรุ่นใหม่ Heavy Duty Electric Rail System ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการวิ่งต่อเนื่องและการใช้งานหนัก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 210-220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จุดเด่นที่สุดคือแรงดึงและความเสถียรของขบวน รถไฟสามารถเร่งความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง นุ่มและมั่นคงแม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มขบวนหรือวิ่งผ่านพื้นที่อุตสาหกรรมที่มีรางซับซ้อน ระบบกันสะเทือนใช้เทคโนโลยี Industrial Adaptive Suspension ที่ปรับตัวตามสภาพรางและน้ำหนักขบวนแบบเรียลไทม์ทำให้การนั่งมีความนิ่งมากลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวนได้อย่างชัดเจน ระบบเบรกเป็นแบบ Electromagnetic Hybrid Brake ที่ตอบสนองรวดเร็วและหยุดได้อย่างนุ่มนวล เพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย AI Port Rail Control ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางตรวจสอบสภาพรางและประสานงานกับศูนย์ควบคุมท่าเรือแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนสภาพอากาศ ทำให้การเดินทางมีความแม่นยำและปลอดภัยสูงสุด ในส่วนของราคาตั๋ว Laem Chabang Port Express ปี 2026 ถูกตั้งมาให้เหมาะสมกับคุณภาพและกลุ่มผู้ใช้งาน ชั้น Standard ราคาอยู่ประมาณ 350-500 บาท ชั้น Business Comfort อยู่ที่ประมาณ 700-1,000 บาท และชั้น Executive Class อยู่ที่ประมาณ 1,500-2,300 บาท โดยราคาอาจปรับตามช่วงเวลาและโปรโมชั่น แต่โดยรวมถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความเร็ว ความสบายและภาพลักษณ์ระดับสากลที่ได้รับ โดยสรุป 2026 Laem Chabang Port Express คือรถไฟที่สะท้อนอนาคตของการเดินทางและเศรษฐกิจไทยอย่างชัดเจน ทั้งดีไซน์ที่แข็งแกร่งทันสมัยภายในที่สะดวกสบายและตอบโจทย์นักธุรกิจ สมรรถนะที่แรงนิ่งและปลอดภัยรวมถึงราคาที่สมเหตุสมผลรถไฟขบวนนี้ไม่ใช่แค่พาคุณจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นประสบการณ์การเดินทางที่เชื่อมต่อประเทศไทยเข้ากับโลกอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบรีวิวรถไฟและยานพาหนะล้ำๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Verse Pro ไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ